เลยอะ โอ้โหตายกู แม่งเอ้ย อย่างน้อยก็ทำดีแล้วนะครับ มา
Please select the quest.
quest นี่ต่อ
Good luck.
สงสัยว่าผมต้องมีน้ำยาเพิ่ม lucky หรือเปล่าเนี่ย น้ำยาเพิ่ม damage ผมไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าผมใช้จนหมดแล้วไงไอ้น้ำยาเพิ่ม damage ไม่มีเลยนะครับ ใช่ครับไม่มีเลย โอเค ศัตรูแรกก็ยังจิบจิบอยู่ แต่ตัวถัดไปไม่รู้จะมาเปล่า โอเคได้เพชรมาสักทีก็จะได้มา อุตส่าห์ได้ก็ดีละอีกเม็ดสุดท้ายนี่ก็น่าจะได้ละผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะได้เพชร ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเพชรอ่ะ วันนี้ผมได้มาแล้วไง ได้มาก็โอเคก็ดีครับได้มาแล้ว800เพชรเรียบร้อยครับ ก็น่าจะครบแล้วนะครับ ศัตรูกากาก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่กูไป นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บวีประมาณ 20,000 นะครับถ้าผมได้ 20,000 ก็คือมันต้องเคลียร์ด่านก่อนนะถึงจะสามารถไปด่านใหม่ได้ ไปโลกที่3ได้ครับเพราะว่า คือถ้าเราเคลียร์ไม่ผ่านเนี่ยคือไม่สามารถซื้อได้นะ มันต้องมีเงื่อนไขในการปลดล็อกก่อนถึงแม้ว่าจะมีวินเยอะก็เถอะแต่แม่งก็มีเงื่อนไขในการปลดล็อกอยู่ดีถูกไหมใช่ครับ มา อย่างน้อยก็ได้เพชรมานะ ศัตรูแบบนี้ก็ปล่อยให้เป็นกูไปแล้วตอนหลังเพื่อนแม่งก็ ไม่ช่วยกูตีเลยอะแต่ตอนหลังแม่งก็มาตีให้กูนะ เพราะว่ากูก็เพื่อนมันก็คงคิดว่ากูสู้ได้มั้ง แต่มึงโอนเนี่ยแม่ง กู มาผมว่าน่าซื้อ ได้แล้วมั้งเนี่ยไอ้ดาบไอ้ไม้กระบองอ่ะไม้กระบองมันขายเริ่มต้นประมาณ800เพชรนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเคลียร์ด่านให้มันจบก่อน ค่อยไปซื้อนะครับ มา ไม่รู้ว่ารอบนี้จะผ่านเหมือนหรือเปล่าหรือไม่ก็ตายอนาถอีกรอบหรือเปล่า สงสัยว่าเพื่อนที่มันไม่โจมตีให้เราเนี่ยสงสัยว่าเพื่อนน่าจะเก็บเลือดไว้ตอนหลังแน่นอนนะอย่างน้อยเพื่อนมันก็ประหยัดเลือดไว้อีกแบบนะ เอา อย่างน้อยกูก็มีช่วยเพื่อนบ้างนะ ถ้าผม
เคพอเนี่ยผมอาจจะไปช่วยเหลือผู้เล่นหน้าใหม่ใน EP หน้าก็ได้ ใครจะไปรู้ เพราะว่าคลิปนี้มันก็ใกล้จะถึงวันฮาโลวีนแล้วนะเอาง่าย เพราะว่าวันฮาโลวีนใกล้จะถึงนี้นี่ไง ใช่ครับท่านผู้ชมเพราะวันฮาโลวีนก็ประมาณ 31 ตุลาคมอ่ะ ผมได้ทำการเอาคลิปเล่นเกม Roblox มาลงด้วยนะครับ ก็เพื่อฉลอง วันฮาโลวีนนั่นเองนะ ก็รอดูได้เลย นะครับ ผมจะฉลองวันฮาโลวีนแค่ประมาณผมฉลองทุก วันฮาโลวีนแหละครับ เดี๋ยวช่องผมก็น่าจะถึงวันฮาโลวีนแล้ว
นะครับบอกไว้เลยอุ้ยเหี้ยแม่งมีซอมบี้นูบด้วยเหรอวะเนี่ย ซอมบี้อียิปต์แม่งใส่เสื้อนูบเรียนตาเลยอะไรวะเนี่ย ใส่เกมมันน่าจะบั๊กแน่นอนนะครับกูคิดว่าอย่างนั้นนะ โอเค อะไรล่ะ โอ้
แปด
กูหมดไปไวชิบหาย เหลือ23ตอนนี้แม่งเหลือ ไม่กี่นิดเอง มา โอเคเคลียร์ wave 3เรียบร้อยไปดิ เนี่ยได้วีประมาณ22,000ละ โอเค เดี๋ยวดูดิครับว่าจะผ่านไหม ว่ามันต้องผ่านแล้วล่ะ ว่าเพื่อนมันต้อง level up
แน่นอนจริงไหมทุกคน ผมไม่รู้นะ มา
มึงเข้ามาเลย ไม่รู้ผมจะ level up หรือเปล่า ตอนนี้ผมต้องห่วงเลือดตัวเองด้วย มา โอ้เพื่อนแม่งก็จะตายหาน่ะ บ้าเอ้ย อย่างน้อยก็ได้ดาบอันใหม่มา ถามว่าดีไหมก็ปานกลางนะ โอ้โหคือกูจะตายแล้วอะ โอเคอย่างน้อยแม่ง XP ก็เพิ่มไปดิ แล้วเพื่อนก็จะตายหาแล้ว โอ้โห ตายเอาตายเนี่ยเหลือแค่ขีดเดียวอีเหี้ย พ่อเถอะ เลือดกูอยู่เลือดกูต้องประหยัดเลือดดีๆอย่าให้กูตายนะ ศัตรูมันก็โหดตามเวลนะ โอ้โห ตายสักทีเลยมึง โอเค ตีไปก่อนเลยมึง อุ้ยเหี้ยมาเยอะเกิน ไอ้สัตว์ มาทุกทิศทุกทางว่ะแล้วแบบนี้ใครจะไปรอดเนี่ย สบายมึงอะเว้ย โอเค ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปในโลกที่1นะเพื่อไปซื้อ
ไอ้ไม้กระบองมานะครับ ซึ่งไม้กระบองมันขายประมาณ800เพชรใช่ไหมผมก็จะไปซื้อเลย นะครับประมาณ800เพชรนะครับ อย่างน้อยผมก็ได้เพชรมาแล้วนะครับ จากการแบบลงดันไปเรื่อยๆ นี่เป็นแบบอาวุธแรกของผมเลยที่ damage เยอะที่สุดนะครับ ก็จากก็โบกมือลาไอ้ดาบนีออนได้เลยนะครับโบกมือลาได้เลยครับเพราะผมคงแบบไม่ได้ใช้อีกแล้วนะครับใช่ครับ จะไปใช้อันนี้แทนนั่นเองนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมจำได้มันขายราคาประมาณ800ไม่ใช่เหรอครับท่านผู้ชมผมจำได้เมื่อก่อนตอนนี้ราคามันน่าจะขึ้นแล้ว โอ้โหกูสาฟาร์มตั้งนานสุดท้ายเป็นไงครับแม่งเพิ่มราคาอีกไอ้เหี้ยท่านผู้ชม โอ้โห คือมันเพิ่มราคา เอาง่ายๆเลยครับกูสาจะได้แล้วสุดท้ายเป็นไงแม่ง มีการเพิ่มราคาอีกอย่างฮาเลยผู้สร้างเกมเอ้ย ใช่ครับกูต้องไปลงดันเหมือนเดิมครับจนกว่ากูจะได้ไอ้นี่มา เดี๋ยวไม่แน่ในอนาคตข้างหน้าอาจจะเพิ่มราคามาอีกก็ได้ใครจะไปรู้ หลังที่แม่ง800ใช่ไหมตอนนี้900ครับเหี้ย อะไรของมึงวะ กูโดนผู้สร้างเกมเกรียนอีกแล้ว เอาง่ายกูโดนเกรียนครับกูโดนเกรียนกูโดนเกรียนไอ้เหี้ยกูโดนเกรียนละ ไอ้สัตว์ ผมโดนเกรียนไอ้เหี้ย เมื่อก่อนกูจำได้ตั้ง800ไม่ใช่เหรอวะ ทำไมตอนนี้มันเพิ่มราคามาแล้ว เออมั้ง ใช่ครับมันเพิ่มไปที่สวิตช์ไม่ใช่วะ การอัดเพชรอุ้ยปิดเพลงก่อนดิ ถ้ากูโดนอะไรขึ้นมาจะเป็นไงวะเนี่ย ป้องกันไว้ดีที่สุดแล้วเพลงเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะลงในด่านนี้เหมือนเดิมเพื่อไปเก็บเพชรเหมือนเดิมครับไม่รู้ว่าด่านนี้น่าจะ drop มั้งเพชรน่ะ น่าจะ drop อยู่นะถึงแม้ว่าจะได้ win น้อยก็เถอะแต่ก็ขอฟาร์มอีกสักเล็กน้อยแล้วกัน โอ้ยมัน กูเกือบจะได้ดาบไอ้ไม้กระบองนั่นแล้วสุดท้ายแม่งผู้สร้างเกมแม่งเสือก แบบปรับราคาไอ้นั่นอีก กูโดนเกรียนอีกแล้วครับไอ้เหี้ยกูโดนผู้สร้างเกมเกรียน แม่งมันเกรียนกูนะครับ คือมึงกูโดนเกรียนจริงๆอ่ะเนี่ย กูสาจะไปซื้อแล้วนะแต่สุดท้ายแม่งขึ้นราคาอีก เออแต่พอกูคงไม่ได้แล้วมั้งดูตรงละเนี่ย แม่งเพิ่มราคาอีกเวรกรรม แล้วเพชรก่อนจะได้มารู้ไหม มันลำบากแค่ไหนนะกูก่อนจะได้แต่ละเพชรมาเนี่ย โอ้โหสาฟาร์มตั้งนาน ท้ายแม่งเพิ่มราคาไปอีก900เพชรเลย โอ้ตายแล้วกู คงไม่ได้ไม้กระบองแล้วหรอกท่านผู้ชม เดี๋ยวอีกสักเล็กน้อยผมน่าจะได้แล้วผมว่าในด่านนี้เพชรน่าจะ drop อยู่ นะครับก็ผมจะฟาร์มไปต่อไป ดูดิว่าผมจะได้ไอ้ไม้กระบองนั้นหรือเปล่า
ไม้กระบองมันขายประมาณ900เพชรเลยนะ ผมว่าด่านนี้ก็สบายอยู่เพราะว่าถ้าจะไปฟาร์มในด่านโลกที่2ผมว่าไม่ไหวหรอกนะ ต้องไปหาไม้กระบองนี่แหละ ต้องไปตามหาเอา นะ ประมาณ900เพชรนะคุณจำเอาไว้ผมจำไว้แม่นเลยนะถ้ามันเพิ่มประมาณอีก 1,000 เพชรเนี่ยกูไม่รู้จะว่าไงแล้วชมผู้สร้างเกมแม่งเสือกแบบเพิ่มราคาอีกแล้วอะไรของมึงวะ อะไรก็เสือกเพิ่มทั้งนั้นผู้สร้างเกมเอ้ยกูโดนเกลียนละ นะครับกูจำราคาแม่นอุตส่าห์เก็บตั้งนานผมก็จำผมก็คงคิดว่าแบบมันไม่คงเพิ่มราคาหรอกนะแต่ที่ไหนได้แม่งเพิ่มราคาเนี่ย ใช่ครับ มาก่อนจะได้เพชรมาเนี่ยต้องเก็บมาอีกสักเล็กน้อยนะ ฟาร์มไปเรื่อยๆดูดีว่าเพชรจะ drop หรือเปล่า ผมจะเล่นด่านนี้ด่านเดียวเท่านั้น
ไม่เล่นด่านทะเลทรายนะเอาง่ายด่านทะเลทรายมันยากเกินไปเพราะศัตรูแม่งอย่างโหดครับตีไม่กี่ทีเลือดลดไปเยอะมากอะ คิดดูเอา ผมต้องฟาร์มอีกแล้วกู เสียเวลาไปกับเกมนี้ไปกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย แต่ผมก็ต้องฝืนเล่นต่อไปเพื่อจะเอาไม้กระบองนั้นมาให้ได้ครับ ถ้ากูเก็บอีก900แล้วแม่งเสือกเพิ่มมาอีกล่ะกูไม่รู้จะว่าไงกับมึงละ บอกตามตรงเลยว่าแม่งกูไม่เล่นแม่งละ แต่กูต้องเล่นมันต่ออะ มา เข้ามาเลย มา ผมจะฟาร์มด่านนี้ไปเรื่อยๆอ่ะจนกว่าผมจะได้เพชรไง มา เข้ามาดินั่นแหละ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าผมไม่ต้องการ win นะเพราะที่กูอยากจะได้มากที่สุดก็คือนี่เลยเพชรไงท่านผู้ชมเพชรเนี่ยกูอยากได้มากกว่า แต่ว่ามัน drop ยากมากนะเพชรเนี่ยกว่าจะได้แต่ละเพชรมาคิดดูเอา เหี้ยราคาแม่งเสือกเพิ่มมาอีก เวรกรรม
เพิ่มราคามาอีกแล้วเหรอผู้สร้างเกมเอ้ย แล้วกูต้องมานั่งเก็บอีก นั่งฟาร์มอีกคิดดู เพชรในเกมนี้ก่อนจะได้มันมามึงรู้ไหมว่ามันยากแค่ไหน 2% เลยนะเฮ้ยเพชร10เพชรเลยนะ ก่อนจะได้แต่ละเพชรเนี่ยมึงดูไว้เนี่ยมันลำบากมากเลยนะมึง แล้วดันมาเสือกเพิ่มราคาอีก ถ้าผมจะได้ไม้กระบอกคงไม่ได้
มั้ง ผมอยากจะเก็บไปสักเล็กน้อยอ่ะ เนี่ยเพชรก่อนจะได้แต่ละเพชรเนี่ยคือมันโอกาสได้ยากมากก่อนจะได้เพชรมาเนี่ย คิดดูเอา เฮ้ยแล้วมึงจะไปพุ่งทำไมวะ ผมจะฟาร์มแค่ด่านนี้ด่านเดียวเท่านั้น จนกว่าผมจะได้ไอ้ไม้กระบองนั้นให้ได้ ถ้าไม่ได้ก็คงแบบไม่จบเกมนี้หรอก ไม่จบคลิปหรอกนะ มา โอ้โห จะเป็น IE I ไหนมันก็มาเถอะ กูอะผ่านด่านนี้มันสบายอยู่แล้ว นั่นแหละ ผมก็จะไปฟาร์มแค่ด่านเดิมเท่านั้น เป็นด่านผู้เล่นหน้าใหม่
ใหม่ด้วยนะ เอาง่ายๆ มา ผมก็จะฟาร์มแค่ด่านเดิมเท่านั้น จนกว่าผมจะได้ไม้กระบองมา เอาแบบนี้เลย ดูดิผมจะได้หรือเปล่า
โอ้มันได้แต่วินตลอดเลยกู
ใช่ครับ
อะไรวันนี้ ว่า ต้องไปซื้อ skill เพิ่มอีก
เพชรมายังวะเนี่ยกูอุตส่าห์เล่นตั้งนานแล้วนะเนี่ย ไม่รู้ว่าคลิปแม่งจะแย่อีกหรือเปล่าไอ้ส้มอ่ะ ถ้ามันแย่ก็ไม่รู้จะว่าไงนะไม่รู้ มา ไม่รู้ว่าเพชรจะได้ไหม ไอ้ด่านนี้มันก็ได้อยู่นะ ใช่ครับมันก็ drop อยู่แต่ไม่รู้มันจะ drop อีกหรือเปล่า ผมเล่นตั้งนานแล้วก็ยังไม่เห็นจะ drop เลย มีแต่ win drop อย่างเดียวอ่ะ ผมไม่เอา win เว้ยจะเอาไอ้นี่ มันฟรีเพชรไง ได้ก็น่าจะดี
มันได้ยากเกินไปอ่ะ โอ้ เอาเฮ้ยเพื่อนจะตายแล้วน่ะ เกือบแล้วมึงเอ้ยเกือบได้คุยกับราพระอินทร์แล้ว โอเค โอ้เพื่อนมึงก็เสือกไปบวกทำไมวะเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลย ก็อย่าไปบวกดิถ้ากูจะไปช่วยมึงจริงอ่ะ เพชรในเกมนี้แม่งไม่ drop สักทีเอ้ย ผมเล่นตั้งนานแล้วก็ยังไม่เห็นจะ drop เลย รอเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวแม่งก็ drop เองใจเย็นก่อนสิ
กินไหมดอกข้าวเนี่ยมีอันเดียวกินดู
กิน โอเคก่อนจะได้เพชรมา คิดดูแม่งโอ้โหก่อนจะได้มา อุตส่าห์ฟาร์มตั้งนานก่อนจะได้มา ต้องเล่นด่าไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้เพชรอะ ก่อนมันจะ drop ไงแล้วชมดูดิมัน drop ยากมากอะ มันได้แค่10เพชรเองคิดดูเอา ใช่มัน drop ต่อรอบต่อ wave แต่คือผมไม่แน่ใจมันจะ drop ได้กี่ wave อะ เนี่ยก่อนจะได้มันมา ต้องเคลียร์ quest ไปเรื่อยๆ แล้วตอนนี้เพชรเมื่อก่อนกูจำมาได้มัน900มัน800นะผมจำได้ผมเคยเล่นอยู่แต่ตอนนี้มันเพิ่มมาแล้ว900เพชรอีเอ้ย ผมต้องรีบเล่นก่อนที่ผู้สร้างเกมแม่งจะเกรียนกูนะครับ ผมบอกเลย คือมันสูงสุดได้ประมาณ290เพชรนะครับตอนนี้มันใกล้จะ300เพชรแล้วนี่ คือแบบมันมีจำนวนจำกัดบอกแล้วไงแล้วทำไมมันมาแบบลดน้อยจังวะ กูไม่รู้แม่งเหมือนกันนะครับ ก็ บอกเลย store ฟรีนะครับ World 4 Obby ผมมาเล่นด่านสุดท้ายละ ก็เพชรน่าจะไม่ drop แล้วมั้งผมว่านะ ก็คงต้องไป AFK เพื่อเอาเพชรอ่ะ มันมีโอกาสได้ 2% เองนะ ใช่ครับ 2% เอง แต่ก็ต้องเสี่ยงดวงเอาอ่ะเผื่อมันจะ drop เนาะ ไม่น่าเลยอ่ะ แค่เล่นไปเรื่อยๆโอเคก่อนจะ drop มา
ไม่กินฉันกินแล้วนะ
กิน
เอา
โอเค
เพราะมันมีลูกเดียวที่สุกนอกนั้นมันแข็งหมด ยังไม่สุก
แม่กินไหม
แม่กินไปแล้ว
กินอะโวคาโดเนี่ย โอเคผมว่า แม่อันเน่าๆล่ะ
มันไม่ได้เน่ามันแค่ช้ำแค่นั้นเองเลย
ผมว่า อย่าไปดูตารางนี้ เจมฮันส์ตอนนี้มันครบประมาณ200 300นะผมก็คงแบบเก็บไม่ได้แล้วไงเอาง่ายผมเก็บไม่ได้แล้ว ก็ต้อง AFK ประมาณ1ชั่วโมงอ่ะคิดดูก่อนจะได้เพชรมา โอ้ผมขอแบบเอาไว้ต่อกันคลิปหน้าแล้วกันนะชมเพราะว่าเดี๋ยวคลิปตันไปจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็รอติดตามชมนะครับ คลิปนี้ผมไปก่อนแล้วผมเล่นไม่ไหวแล้วเกมเนี้ย ไปละเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน